อ่ะเต้นแล้วดูตัวเองด้วย อ่า อ่า มันเต้นแต่กล้อง
ถ่ายแอดมินต้องต้องให้เขาดูกล้อง
เออเขาถึงจะทำใช่ไหม
เต้นแล้ว
อ่ะเต้นเต้น
อ่ะเต้นเต้นเอาใครเต้นอยู่ในกล้องนะเห็นไหม
เอ๊ะเอ๊ะทำไงอย่างนี้เอ๊ะเอ๊ะ
ว้าย <laughs> ว้าย กล้องบอกไม่เอาตูด
เอ๊ะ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 ทำไง
เออ เออ
อืมคุณครูใจดี
เออ เออ
โคนโคนแอกใส่
มองกล้องอย่างเดียว
เอ้าเอ้าเอ้า
มองกัน จบ เอา
เอาเต้นที
เอา
อบอบ
เออ
กบ
เอากบกระโดดแล้วบัดนี้เอา
เอาเอากบไปแล้วกบไปแล้ว กบไปแล้วกบไปแล้ว
กบโดดแล้วเอาป้าไทยบ้านไล่
โอ้
เอากบมาแล้ว
หน่อย
โอ้
เอาเอาเอา
คุบกบหน่อย
เอาเอา
อบอบ
เอา
อ่า
อ่ะ
เอาตำรวจมาอีกแล้ว
เอาตำรวจละบาดนี่ หืม
กรสุนทรภู่
เออเก่งจังเลย
อ่ะเอกเอก
สายเอว
โอ้มันลอง
สายเอว
มันถามว่าเอียกเอก
เอออ่ะเอกเอกมินมินทำแบบนี้เอกเอกนะมินมินมินเออเอกเอก
เอาสายเอว
เออแบบนั้นแหละเออ
อืม
รู้ไหมว่าหนูเอากล้องหน้าเขามองกล้อง
อืม ถ้าไม่มีของก็ไม่เต้นเด้อ
อ่ะเอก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 ครับปีกครับปีก
เอากอดเอวอ่ะ <laughs> กอดอก
เออ
เอายืนจ้องเบิ่งเจ้าของมัน
ยืนจะเลย
อืม
มีแม่มันอยู่ไม่เป็นไร
อ้าว <laughs> โอ้ยแม่ไก่นี่
ดูกล้อง
แม่ไก่แม่ไก่น้อย
ก็ได้
ดูกล้อง
อืม
มันมาเต้นกับหนูกัน
อ้าว เซตบา
ส่งเสียงสนุกสนานภาษาที่ใจตกใจ
เพิ่งเห็นเจ้าของ อ่า อ่าสายเอวสายเอวด้วย อบกระโดดอย่างเดียว
อบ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  เหนื่อยไหมลูก
เอาโดดเข้าไปเพื่อสิฮอดแปดนาที
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
จบแล้วอาเก่งอาตบมือเก่งกัน โอ้เหนื่อยเลยป่ะ เอายังไม่ทันได้เหนื่อยบ้าน เคารพเลยเอา <laughs> เอา
แล้วให้ดูก้นซะแล้ว เอฟ ซี จ๋า
<laughs> อืม อ่าอืม อาเต้น เอากบโดดแล้ว
เอ๊ะ เหนื่อยไหมลูก
ไม่ต้องเปิด
<laughs>
แอดมินมาช่วย
นี่
แอดมินน้อยมาช่วยเพราะอะไร แอดมินน้อยมาช่วยง่วง แอดมินน้อย ไม่รู้
อืม
ก็เอาด้วย
ร้องเพลง
อ้าว ยืนตรงยืนตรง
เคารพธงชาติแล้ว เคารพธงชาติแล้ว
หันหน้าไปทางกล้องนี้ เออ
เอามือลงด้วยเอามือลงด้วยยืนตรง ตรง
เออ
อืมเคารพธงชาติ
โอ้ย อะ
ท่าเต้นใหม่ของน้องแอดมิน
ไปเล่นกับหนูกัน
ท่าเต้นใหม่ของน้องแอดมิน
นี่ตีนเป็นแผลลูกตีนเป็นแผล
มาเล่นกับหนู
สวสุดฮา
ไม่ใช่มาเล่นกับหนู
เดี๋ยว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 ลงคลิปก่อนลงคลิปก่อน
มาแต่มาเล่นกับหนู
อืมอืม
ท่า
เอาลูกเต้นทุกคน
อืม ภาษาเต้นไม่เป็นลูก ภาษาเต้นไม่เป็นค่ะ
เล่น
อันนี้เพลงเด็กน้อยค่ะ
เออ
อ่าเด็กน้อยต้องเต้นเด้อ หอนเด้อ <laughs> มันหอน
เออฮ้อนเมยละ
ร้อนนะหนูยังร้อนเลยนั่ง
อืม เมยละ
เหนื่อยแล้วอ่ะพักพัก พักได้แล้วเหนื่อยแล้ว
พักก่อนพักก่อนพักก่อน
เหนื่อยแล้วอ่ะปิดเพลงไว้
พักก่อนพักก่อน
งานกาชาดไปเที่ยวกันที่ตอนคนมันห้าง
ไอ้ก็เงียบมาหาแล้วเขาเราไปตอนไล่นะ
อืม เออ
ไปเอ็นแฮวไปเพื่อไปปะไว้เขาไปเอ็นแฮวไปเลย
หาน้ำมนต์เหรอ
เอ็นแฮวอันโอมไปตัดผม
อืม
เอาเลขบัตรนำสิ
เด็กไม่รับเอา
เมื่อวานมาเล่นกับหนูกัน
เอาบัตรของเจ้าคือของเขา
เล่นอะไรอ่ะ
คือของเขาก็ได้น่ะเหรอ
เล่น เล่น เมื่อวานมาเต้นกับหนูกัน
หืม
ตะวันมาเต้นกับหนู
เต้นกับบัตร
เต้นไม่ได้เจ็บเท้า
มาเต้นกับหนู
เอา
ช่วยแม่มันเต้น
โยนแรงมาเลย
ก็บ่ให้ว่าอาทิตย์แล้วให้ค่อยปิดให้ ค่อยน่าจะรู้จักว่ามันถูกหรือผิดค่อย
แม่เต้นกับหนูหน่อย
ไม่มาเล่นกับหนูกัน
เฮ็ดค่อยจะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่คุยธุระอยู่ นั่น
เล่นกับไปกับว่าเสือน่ะ
เรียกสิ
อาจารย์ดู
อืม อยากเล่นกับป้าแตนเลย
คุยมานี่ เปิดเพลงเธอเลยอย่าไป ตอนตอนบ่ายค่อยไปป้าแตนบอก
เอาเจ๊
เต้นให้เจ้าเบิ่งเออ เออเออแล้วส่งมาเดินแบบให้เขียนตัวใดแน่